Hello hello ทุกคนวันนี้เป็นวันที่ป๋ามีความสุขมากๆ เพราะว่าทาง Glitch ได้ลง The Amazing Digital Circus EP ที่ 3 แล้วหลังจากที่เรารอมานานมาก เหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะไปทำภารกิจบุกบ้านผีกันนะ เอาละมันจะน่ากลัวหรือว่ามันจะน่ารักหรือว่ามันจะฮาปนเศร้าอะไรกันแค่ไหนเราต้องไปดูกัน เอ้ย
ฉันกลั้นต่อไปไม่ไหวแล้ว
กลั้นไหวสิ พวกเราไม่ขาดอากาศหรืออดอาหารตายจำได้มุ้ย
แต่ฉันก็ยังรู้สึกเหมือนว่าจะตายอยู่ดี
ก็ลองไม่คิดถึงมันสิ
ไอ้แจ็ค
หรือไม่เธอก็ทนต่อไป อยากรู้จังว่าร่างการ์ตูนของเธอทำอะไรได้บ้าง
นี่ใจเย็นหน่อยสิ
เออใจเย็นหน่อยสิ
อย่ามาจับปอมนี่ของป๋านะ
เอาแล้วนะ
มาจับมือถือแขนนะ
เอาละหน้าเธอเริ่มฟ้าแล้ว
เฮ้ย สีใหม่นะเนี่ย
โอเค ตอนนี้เริ่มแดงแล้ว
โอ้ สีส้มละ
สีเหลือง
สีเขียว
โอ้ดูสิ ตอนนี้หน้าเธอฟ้าแล้ว
หน้าเธอก็ฟ้าอยู่แล้ว
ดูเหมือนว่าสีจะ
ใครมีใครกั้นหายใจตามปอมนี่บ้าง
ทำไมฉันทำอยู่คนเดียวล่ะทำไมพวกนายไม่เห็นทำเลย
เพราะว่าเรื่องประหลาดเกิดขึ้นกับทุกคนไม่เหมือนกัน ตัวอย่างเช่น Kinger เริ่มเรืองแสงได้ ผมรากาท่าพันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหน้ากากแกงเกิลจู่ๆก็หมุน และซูเบิลก็ชอบเพศตรงข้าม
ข้อต่อฉันมันเหยียดเหรอ เฮ้ย
แล้วของนายล่ะ
เขาไม่ยอมบอกเราเพราะเขาป๊อตน่ะ
ฉันแค่อยากให้มันเป็นปริศนาต่อไปนะ แล้วพวกคุณเหล่าคนดูคิดว่าไงล่ะ
ช่วยเลิกทำงานได้ไหม
แล้วไงทุกคนมายืนอยู่ตรงนี้ที่มีการประจนภัยลอยอยู่ล่ะ การประจนภัยของวันนี้
ตอนนี้เราอาจจะได้เห็นนะ
คฤหาสน์มิเดนฮอลล์สุดลึกลับ ใช่แล้วคฤหาสน์หลังใหญ่หน้าขนลุกนี่ เป็นที่ล่ำลือว่าอาจแน่นไปด้วย เหตุการณ์เหนือธรรมชาติ เป็นหน้าที่คุณที่ต้องไขปริศนาบ้านหลังนี้ และบันทึกพฤติกรรมของเหล่าผีสางทั้งหมดมา และนี่เป็นครั้งแรกที่คุณสามารถ
ล่าท้าผี
ซูเบิลไปไหน ฉันทำให้การผจญภัยนี่ทั้งเท่และเป็นผู้ใหญ่เพื่อเขาเลยนะ
เออ อย่าบอกว่าซูเบิลกลัวผี
ครั้งนี้พวก NPC จะไม่ตื่นรู้เหมือนคราวก่อนแล้วใช่ไหม
ฉันจะรู้เหรอ ฉันไม่ได้คุมอ้อเดี๋ยวฉันคุมนี่นา <laughs> ช่างมันเถอะทุกคนเข้ามาในหลุมมิติเร็ว ได้เวลาผจญภัย
เมื่อกี้ ไอ้บับเบิ้ลมันพูดว่าอะไร
อ้าวที่นี่น่ากลัวนะ สงสัยจังว่าเคนจะใส่ใจกับเรื่องความน่ากลัวขนาดไหน
ฉันหวังว่าการผจญภัยครั้งนี้จะไม่กลายเป็นฝันร้ายแย่ๆนะ ฉันไม่ค่อยชอบเรื่องน่ากลัวและฉันไม่ค่อยชินฉากผีตุ้งแช่ขนาดนั้นน่ะ
เหมือนกัน
ไม่เอา
ไอ้เด็กเว้น
เมื่อกี้ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย อะไรอีกเธอกลัวเครื่องดูดฝุ่นนี้ด้วยไหม
นี่ใจดีกับเธอหน่อย เธอเจอเรื่องแย่มาหลายวันแล้ว
ก็ทั้งเธอและทุกคนนั่นแหละ เนอะแกงเกิล
มีใครได้ยินนั่นมั่งไหม
ไงผมกอสลี่ ผมจะนำทางคุณในวันนี้
ทำไมมันใส่กลับไม่ได้แล้วล่ะ
<laughs> ฉันจำครั้งแรกที่ตาถลนได้ดีเลย ไม่รู้ทำไมมันต่อไม่ติดแฮะ ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย
ก่อนที่พวกคุณจะเริ่มผจญภัยต่อ คุณต้องเลือกก่อนว่าคุณจะเข้าประตูไหน ทางซ้ายนี้คือประตูธรรมดา
ขึ้นเรทว้าวให้ทุกเพศทุกวัย
ส่วนประตูขวาเป็นประตูสุดน่าขนลุก
ขึ้นเรทให้ผู้ใหญ่อย่างซูเบิลเท่านั้น
เป็นหน้าที่คุณที่ต้องเลือก
ใครจะเลือกประตูสุดน่ากลัว
ฉันนึกว่าเราต้องจับผีทุกตัวซะอีกอะ
เราจะเลือกประตูไหนดี
ไม่รู้สิ งั้นมาลองนี่
ไม่ต้องห่วงแกเกิลเดี๋ยวฉันไปเอามาให้
โอ้นั่นประตูน่ากลัวนี่นะ
ซูเบิลออกมาเร็วฉันแค่อยากคุยกับเธอ
แต่ฉากเหมือนเกมดอใน Roblox เหมือนกันนะ
รู้แล้ว
นี่นายทำงั้นได้มาตลอดเลยเหรอ
ซูเบิลฉันแค่อยากจะเปิดใจคุยดูว่าทำไมเธอถึงไม่ยอมเข้ามาร่วมการผจญภัยสุดมหัศจรรย์ของฉันเลยเธออาจจะทำร้ายความรู้สึกบับเบิลก็ได้นะ
ความรู้สึกบับเบิล
ช่างเรื่องความรู้สึกบับเบิลไปเถอะมาพูดเรื่องความรู้สึกเธอดีกว่า
ฉัน
แล้วเธอเครียดเรื่องอะไรอยู่เหรอซูเบิล
ฉัน ว่าไม่ดีกว่า
<laughs> ตลกจังเลยว่าต่อสิ
ไม่แบบว่าฉันเคยบอกนายแล้วว่าปัญหาฉันคืออะไรแต่นายไม่เคยจำได้เพราะว่า ช่างมันเถอะ
ฉันหัวใสสิยิ่งกว่าแก้วขัดเงาด้วยเพชรซะอีกไม่มีเรื่องไหนออกจากหัวนี้ได้แล้วต้องทำยังไงกับผจญภัยของฉันถึงจะทำให้เธอสนใจมากขึ้น
เห็นไหมเหมือนที่ฉันพูดไว้เป๊ะเลย นายคิดแต่เรื่องการผจญภัยของนายมันไม่ได้เกี่ยวกับการผจญภัยมันเหมือนแค่ ช่างมันเถอะนายไม่ได้ตั้งใจฟังด้วยซ้ำ
ซูเบิลดูผึ้งสุดเท่ที่ฉันเพิ่งว่าสิ
สองคนนี้เข้ามาใน
นี่ที่ไหนเนี่ย
ประตูที่น่ากลัว เฮ้ยหัวทุกคนอยู่ในนี้เลยอ่ะ
โอ้นั่น ไม่
ใครอ่ะ
สงสัยจังว่าเจ้านี่คืออะไร
ผมชื่อบารอนทีโอดอร์มิลเดนฮอล การล่าเป็นงานอดิเรกของผมมานานตั้งแต่จำความได้ หรือจะบอกว่าจู่ๆมันก็กลายเป็นการเสพติด
น่ากลัวทุกคน
เจ้าตัวที่พวกคุณเห็นอยู่ตรงนั้น ผมตามหามันมานานหลายปี คนก็ไม่ใช่ หรือสัตว์ก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่สุดแสนต่ำช้า สิ่งที่ชั่วร้าย ผมแบกรับความรับผิดชอบใช้ทุกนาทีที่ยังลืมตาทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อปกป้องครอบครัวจากเจ้าสิ่งนั้น หวังว่าถ้าโชคดีผมจะฆ่ามันได้ ผมจะได้เป็นอิสระจากความรู้สึกแย่ๆนี้ ความกลัวที่คอยไล่ตามนี้ แต่ผมคิดผิด
รู้ไหม ฉันชักเริ่มคิดว่า
ฉันว่าเราลองหาวิธีกลับขึ้นไปหาคนอื่นดีไหม
ดี ดีจ้า เพราะไอ้นั่นมัน SCP The Shy Guy ชัดๆ
โอเค เยี่ยมเลยดีเลย
อย่าไปสู้กับมัน
ฉันรักการผจญภัยนี่
เรานั่งเจ้านี่ขึ้นไปก็ได้นี่นะ
ลองดู มันมีปุ่มอยู่ข้างๆไงปั๊มนี่
มันล็อกแง่แหละมันล็อกมันล็อกดีจังที่มันล็อก
มันมีปุ่มอยู่ข้างๆนั่นน่ะ อ้าวไม่ลองกดหน่อยเหรอ นี่มันดอชัดๆโรบอกดอ
วันอังคารที่ 4 ธันวาคม แม้ผมจะยิงโดนมันหลายนัดตรงจุดสำคัญ แล้วตัดหัวของมันไว้เป็นรางวัลบนผนัง แต่เรื่องแย่ๆมันเพิ่งจะเริ่มต้น ผมละสายตาไปจากร่างของมันเพียงแค่ไม่ถึงนาทีเท่านั้น พอผมหันกลับไป ร่างก็ไม่อยู่แล้ว เจ้าสิ่งนั้นมันยังไม่ตาย และมันจะกลับมาเพื่อเอาของของมันคืนไป และถ้าเกิดว่าใครได้ฟังเจ้าสิ่งนี้ ผมขอร้องคุณเพียงเรื่องเดียว โปรดอย่าละสายตาจากหัวนั่น ผมถือว่านี่คือคำเตือน
แม่ นี่เป็นการปูเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีเลยแฮะ
มันไม่ใช่ปูเรื่องหรอกเพื่อน
ฉันเจอแล้ว
แล้วนี่ก็เป็นความมืดที่ไม่ค่อยจะดีเลยแฮะ
นั่นอะไรใช่นายไหม
ไม่ โอ้เดี๋ยวเธอหมายถึงฉันจับเธออยู่ไหมน่ะเหรอใช่มือฉันเองนั่นนี่ใช่มือเธอไหม
โอ๊ยนั่นตาฉัน
ใช่แล้วตาไหนล่ะ
ฉันว่านั่นไม่ใช่ประเด็นช่วยเลิกจับตาฉันก่อนได้ไหม
โอ้จริงด้วยโทษที
<laughs> ดีนะจับตาไปจับ
เกิดอะไรขึ้น
ฉันแค่นึกถึงมุกที่ตลกมากนะ
อย่างอื่น
มุกนายแล้วนายจะกรีดหาพระแสงอะไร
คงเพราะบางทีมันไม่ตลกขนาดนั้น
พระเจ้าช่วย
ฉันว่า พวกเราควรจะเกาะกลุ่มกันไว้แล้วค่อยๆหาทางกลับไปห้องรางวัลกันดีไหม
เอางั้นก็ได้
ไม่มีไฟฉายด้วย ไฟฉายหรือเทียน หรือไฟแช็ก
เมื่อกี้อะไร
หมายถึงอะไร
เสียงนั่นไง
คงจะเป็นแค่เสียงแม่เหล็กละมั้ง หรือเสียงเรือ
เรือเหรอ
ไม่ว่าจะเสียงอะไร ฉันว่าพวกเราก็ควรจะเงียบกันไว้ก่อนนะ
ฉัน โอเคได้ ฉันเห็นด้วย รู้ไหมบางทีนายก็พูดถูกกับผิดพร้อมกันบ่อย อะไร
มีแมลงวันอยู่ในนี้
นึกว่าเสียงประตูมาโถเอ้ย
นายไม่คิดว่ามันจะเสียงดัง โอ้พระเจ้าแมลงวันจริงด้วย
และได้แล้ว ฉันว่าจับได้แล้วนะ แต่ฉันมองไม่เห็นมือตัวเองเลย โทษทีนะ ช่วยพูดดังกว่านี้ได้ไหมพอดีฉันฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ
ช่างแม่งแมลงวันวิ่ง เร็วสิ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 
เหมือนอะไรอะเหมือนรัช
พอมนี่ฉันว่านี่คือเจ้าตัวที่อยู่ในเทปนั่น
ใช่ ก็ใช่อะสิ
เอ้ย เร็วสิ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 
อย่า
เฮ้ย
คุณงดงามมากจริงๆที่รัก
อ้า
ได้แล้ว
งดงามอะไรวะ
มาเร็
โอ้ฮะ
ว
เฮ้ย
โอ้จริงด้วย
เฮ้ยเอาหนีเร็ว
เตรียมตัวขึ้นบินได้เพราะเรือนี่กำลังจะทะยาน ฮะ ไม่ได้ขึ้นเหรอมันไม่ได้ขึ้นไปเหรอทำไมมันไม่ได้ขึ้นไปล่ะ
อะไรอ่ะ เอาลง
ขึ้นไปสิ
ลงเลยโอ้ย
ฉันไม่มีทางใช้การผจญภัยทรมานแขกของฉัน ทุกความเสียหายที่เกี่ยวข้องกับฉันเป็นอุบัติเหตุ 100% เมื่ออาชญากรสงครามฝ่ายดีนั่นแหละ
เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นกันอยู่ด้วยซ้ำฉันไม่สนใจการผจญภัยบ้าบอนั่นเลยสักนิด
ความดันขึ้นเลยเมื่อกี้
แล้วปัญหาของเธอคืออะไรซูเบิลฉันพยายามนึกมันแทบตาย
เฮ้ย
แต่ทั้งเธอทั้งสมองฉันไม่ยอมบอกสักที
ก็ฉันไงจำได้ไหม ฉันไม่ชอบ ตัวฉัน ฉันเกลียดร่างกายนี้ฉันเกลียดชิ้นส่วนที่ถอดได้งี่เง่านี่ ฉันแค่อยากหาอะไรที่ทำให้รู้สึก ดี
โอ้ใช่ ฉันจำได้แล้วว่าทำไมฉันจำไม่ได้ ก็เพราะว่าปัญหานั้นแก้ไปแล้วไง ด้วยการเปลี่ยนชิ้นส่วนซูเบิลที่เธอไม่ชอบกับชิ้นที่ดีกว่า
ฉันพยายามหาชิ้นที่ฉันชอบตั้งแต่วันที่ฉันมาถึงที่นี่แล้ว
งั้นกลับเข้าสู่การผจญภัยกัน
ช่างมันเถอะ
ช่างมันเหรอ
ช่างมันเถอะน่า
ให้ช่างอะไร
เคนไม่มีใครชอบการผจญภัยงี่เง่าของนายหรอก
ฮ่าฮ่าตลกดีซูเบิล
รากาธาเป็นคนดีเกินไปที่จะพูดอะไรแจ็คก็แค่ชอบกวนตีนทุกๆคนแกงโก้ขี้อายเกินกว่าจะพูดเอง
<laughs>
Kinger ก็เพี้ยนแล้วก็พอมนี่เธอต้องเจอเรื่องฝังใจทุกครั้งที่กลับจากผจญภัย
โอ้ซูเบิลซูเบิลซูเบิลการสร้างการผจญภัยคืองานของฉัน
เออก็จริง
เป็นสิ่งเดียวที่ฉันเกิดมาเพื่อทำเรื่องเดียวที่ ถนัด และ ที่เธอพูดมามันแปลได้ว่าฉันแย่ในการทำเรื่องเดียวที่ถนัดและนั่น <laughs> นั่นมัน
นี่เป็นนักบำบัดของใครนะโทษที
เกิดอะไรขึ้น
โอ้จริงด้วยเราต้องมาหาต้นตอปัญหาพฤติกรรมของเธอฉันจะให้เธอดูภาพหมึกแล้วเธอต้องพูดคำแรกที่นึกขึ้นได้ออกมา
ก็ต้องตัวมันนั่นแหละวาดมาขนาดนั้น
ฮะ พระเจ้าเราอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> ใครจะนึกเป็นคำอื่นได้
ไม่รู้สิ เหมือนเป็นห้องใต้ดินสักอย่างหนึ่งนะ
ทุกอย่างมันเลวร้ายซะยิ่งกว่าที่ผมคิดเอาไว้ ความหวาดระแวงนำผมมายังจุดที่ผมไม่ใช่ผู้ปกป้องที่ภรรยาและลูกๆต้องการอีกต่อไป วิ่งใส่ทุกเงาที่เห็นทุกๆเสียงและสุดท้ายก็พลาดยิงใส่เธอผู้เป็นที่รักคิดว่าเธอเป็นไอ้ตัวนั่น
เงา
ตลกดีว่าไหมล่ะ ความพยายามที่ฉันจะปกป้องเธอ สุดท้ายฉันดันกลายเป็นปีศาจไปซะเอง ตอนนี้ฉันรออยู่ที่ห้องใต้ดิน ไม่เหลืออะไรให้ปกป้องแล้วนอกจากวิญญาณของฉัน และถ้าเป็นไปได้ ฉันจะฆ่าไอ้อสูรนั่นที่พรากทุกอย่างไปจากฉัน
ฉันว่าเราใช้ปืนนี่ดีไหม
ได้ฉันก็ว่างั้น
ดี ดีดีดี นายก็ไม่ได้เพี้ยนไปซะทุกอย่างนี่นะ Kinger
ขอละอย่าฝืนนะ
ได้งั้นไม่ฟื้น
นึกว่ามันจะตุ้งแช่ปะโถ
เหมือนว่าเราจะมีสองนัดนะ มาใช้มันให้คุ้มเถอะ
เออได้
ทำไมนายดูพึ่งได้จังเลยตอนนี้ฮะ
อยู่หลังฉันไว้นะ
Kinger เฮ้ย เฮ้ย อ้าว
Kinger
สองนัด
ดูเหมือนว่าเราจะมีปัญหาทางนี้ด้วยอะ
ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง เรื่องนี้ฉันเอาอยู่
เอาแม่นๆเลยพวกแม่นๆเลยพวก เออโอ้โหโอ้โห one shot one kill เป็นไงโคตรเฟี้ยว
โอ้ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นี่
ไม่แย่เลยเพื่อนนายทำได้ดีมาก
ผมก็คงจะพูดอย่างนั้นถ้าเกิดผมไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเจ้านั่นเป็นหนึ่งในเทวทูตของพระเจ้า
อะไรนะ
และผู้ใดก็ตามที่ทำร้ายมันจะถูกลากลงไปสู่หลุมประตูนรกสุดเย็นเยือกที่ซึ่งวิญญาณผมสถิตอยู่
ฮะ
ต้องขออภัยท่านผู้ฟังแต่ผมต้องการร่างที่มีชีวิตเพื่อจะหลบหนีจากห้วงเหวนรกนี่และร่างของคุณเป็นทางเดียวที่ผมจะทำเช่นนั้นได้
เดี๋ยวนะ เขาอัดเสียงนี่ได้ไงถ้าเกิดเขาอยู่ในนรก
นั่นนะ
เอาไม่ปล่อยฉันไปนะ
เฮ้ยนี่มัน
คุณจะเตรียมพร้อมเพราะลมหายใจต่อไปของคุณข้างล่างจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วร่างของคุณจะกลายเป็นของผม
ปล่อยฉันไปนะ ฉันเกลียดการผจญภัยงี่เง่านี่
เอ้ยการผจญภัย อะไรของมันเนี่ย
ชานี่ดีจัง และเสียใจด้วยเรื่องที่สามีฆ่าคุณและเรื่องพวกนั้น
อ้าวเธอก็รู้พวกผู้ชายเป็นยังไงชอบเรียงความสำคัญได้งี่เง่าตลอด
<laughs> ไม่บอกไม่รู้
อ๋อนี่เมียเขาเหรอเนี่ย
ถ้าเพื่อนเธอได้เจอเขาฉันหวังว่าเขาจะไม่พูดแต่เรื่องเดิมซ้ำๆจนเพื่อนเธอเบื่อเอานะ ผู้ชายคนนั้นเปลี่ยนเรื่องสั้น57วิเป็นโศกนาฏกรรมกรีกได้เลย
ไว้ฉันจะถามพวกเขาตอนที่ได้เจอนะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับชา ได้อยู่ที่นี่สนุกมากเลย
เออไปช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว
ไม่เป็นไรจ้ะอยากมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้ตามสบายนะ
ได้เลยค่ะ
เห็นไอ้แจ็คมันแบบนี้แล้วสะใจอะดิ
ขอยินดีด้วยเหล่าคนไอติมเหล็กหล่อตัวจ้อย พวกเธอได้เลือกสายรักสงบ และเธอควรภูมิใจว่าพวกเธอเป็นคนดีกันแค่ไหนทว่าเสียใจด้วยเรายังต้องรอจนกว่าเพื่อนของเธอคนอื่นๆจะเสร็จสิ้นการผจญภัยก่อนที่ฉันจะอนุญาตให้พวกเธอออกได้
สงสัยจังว่าอีกนานแค่ไหน
นานโขเลยล่ะ
ดูไม่ค่อยเหมือนนรกแบบที่คิดไว้เท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ พวกเรากำลังอยู่ในนรกจริงๆนรก แง่แหละฉันตกนรกทำไมฉันถึงไม่ได้ตายไปนรกจริงๆสักที
เพิร์ท ช่วยใจเย็นก่อนนะฉันมั่นใจว่าเคนต้องเตรียมทางออกไว้ให้เรา
อย่าลืมนี่มันเป็นแค่เกมนะ เป็นแค่เกมเฉยๆนะ
รอเดี๋ยว
หรือเปล่าวะทุกคน อะไรวิญญาณเหรอ
ฉันขอลองอะไรหน่อยนะ นั่นไงมีบันไดอยู่ข้างล่างนั่นจริงๆด้วยล่ะนั่นอาจจะเป็นทางออกก็ได้พวกเราน่าจะไปทางนั้นได้ในเมื่อเรายังมีร่างกายอยู่แต่ฉันยังกังวลเรื่องที่เทปนั่นพูดเมื่อกี้ฮะ
ฉันจะลองวิ่งไปเร็วๆดู
เดี๋ยวพอมนี่
อะไรอะ โดนสิงเหรอ
พอมนี่
เฮ้ย เฮ้ย
อิสระ
พอมนี่
มันโดนแยก เออ
นี่ ออกจากร่างเธอนะไอ้วิญญาณต่ำช้า
เมียแกเป็นไงบ้าง Kinger
เฮ้ยมันรู้จักเบียร์ Kinger ได้ไงอ่ะ
เธอโอเคไหม
ไม่
เหมือนว่าพวกวิญญาณจะเกาะติดสิ่งมีชีวิต มันต้องการภาชนะที่จะพาออกไป โธ่ เรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์4 ปีเพื่อนี่นั่นเหรอ ฮะ
ทำไม ทุกวันที่ฉันอยู่ที่นี่มันแค่ฝันร้ายที่ไม่รู้จบ ฉันกะแล้วมันต้องจบแบบนี้ เขาแค่อยากให้ฉันทรมาน ฉันอยู่ในนรกจริงๆด้วย
อย่าพูดแบบนั้นสิ เธอไม่ได้อยู่ใน ฉันว่าในทางเทคนิคพวกเราอยู่ในนะ ช่างมันเถอะน่า ฉันว่าพวกเรามาผ่อนคลายกันสักเดี๋ยว ตอนที่ไม่มีตัวอะไรมาไล่ล่าเราดีไหม
Kinger ไม่เพี้ยนนี่หว่า เอาจริง
ฉันเป็นคนผิดเองที่พาเราลงมาที่นี่ถูกไหมล่ะ เรื่องนี้ฉันต้องขอโทษเธอจริงๆ
ก่อนหน้านี้ทำไมนายถึงทำตัวแปลกไปล่ะ
เออ
ฮ่า เป็นแบบนั้นใช่ไหมล่ะ เดิมทีแล้วฉันความจำไม่ดีเท่าไหร่ แต่พอได้อยู่ในความมืดแล้วมันมักจะ ทำให้ฉันนึกถึงช่วงเวลาหนึ่ง ทันทีหลังจากที่ภรรยาฉัน กลายเป็นนามธรรม ฉันจำลำดับเหตุการณ์แบบชัดๆไม่ได้ แต่ตอนท้ายพวกเราไปอยู่ที่ปราการด้วยกัน ในนั้นมืด มืดจนเหมือนทำให้เธอใจเย็นลงได้บ้าง ขอบที่หยักรอบตัวเธอเริ่มจะหายไปและ เธอไม่ได้ดูคลุ้มคลั่งอีกต่อไปแล้ว เธอไม่ได้เป็นเหมือนแต่ก่อน แต่เธอก็ สงบพอให้สัมผัสได้เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เธอจะถูกส่งไปใต้ดิน ช่วงเวลานั้นจะหวนกลับมาทุกครั้งที่ฉันต้องอยู่ในความมืด
นายเคยมีภรรยาเหรอ ที่นี่ในโรงละคร
ใช่ เธอเป็นคนร่าเริงสร้างสรรค์ แล้วเธอก็รักพวกแมลงมาก ฉันเคยเกลียดพวกแมลงแต่ว่า เธอทำให้ฉันชอบพวกนั้นได้ มันไม่ใช่ความทรงจำที่ดีเท่าไหร่ แต่ว่า อย่างน้อยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ฉันคุมได้ ฉันรู้ว่ามันเป็นยังไง ข้างใน โรงละคร บางทีมันก็รู้สึกว่า ไร้จุดหมาย
ใช่
แต่เปล่าเลย ถ้าเกิดเธอมีคนที่คอยใส่ใจเธออยู่ข้างๆ ก็สามารถสร้างความทรงจำดีๆได้ รักษาพวกเขาไว้ แล้วกอดพวกเขาไว้ให้แน่นๆ เธอไม่รู้หรอกว่าพวกเขาจะหายไปตอนไหน ในโลกนี้เรื่องแย่ที่สุดที่เธอทำได้คือ ทำให้ใครสักคนรู้สึกไม่เป็นที่ต้องการหรือไม่เป็นที่รัก
ฉันดีใจนะที่มีนายอยู่ข้างๆ
ซึ่งไอ้แจ็คมันทำอยู่อะตอนเนี้ย มันไม่เห็นคิดอะไรเลย
รู้ไหมฉันกำลังคิดถึงเทปสุดท้ายนั่นอยู่นะ เขาพูดว่าลมหายใจต่อไปของคุณข้างล่างนั่นจะเป็นครั้งสุดท้าย บางทีเราอาจจะผ่านไปได้ถ้าเกิดเราไม่หายใจ
ฉันกลั้นหายใจ ไม่เก่งเท่าไหร่
งั้น
อ๋อ
พวกเรามาลอง ไม่คิดถึงมันดูดีไหมล่ะ
ถ้าเราออกไปได้แล้วกลับไปที่โรงละคร นายก็จะกลับไปเพี้ยนเหมือนเดิม
<laughs>
นายก็จะจำเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลยสักอย่างใช่ไหม
จะ
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก ตราบใดที่เธอจำมันได้ แค่นั้นก็พอแล้ว
โอ้ Kinger อย่างเท่อะ
เธอเข้มแข็งมากพอมนี่
ตอนเนี้ย
และฉันรู้ว่าเธอจะผ่านเรื่องพวกนี้ไปได้ แค่จับมือฉันเอาไว้ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน
โอ้ feel พระเอกอะคิงเกอร์ดูดิ
เธอพร้อมไหม
feel แบบพระเอก โอ้โหไปกั้นหายใจนะพวก
โอ้พอมนี่ Kinger พวกเธอเป็นไงบ้างน่ากลัวมากไหม
ฉันสบายดีจริงๆนะ
Kinger เรืองแสงจริงด้วย
เกิดอะไรขึ้นข้างบนเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอก
พอมนี่เธอกล้าหาญมากเลย อย่างน้อยฉันก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ ใช่ไหม
เอาลืมอีกแล้ว
ประมาณนั้นแหละ นี่รากาธา
จ๊ะ
ฉันแค่อยากบอกว่า <laughs> ขอบคุณนะที่เป็นห่วงฉันตลอดฉันรู้สึกเหมือนที่ผ่านมา ฉันยังไม่เคยได้ขอบคุณเธอในเรื่องพวกนั้นเลย
โอ้ ขอบใจพอมนี่ฉันแค่อยากจะแน่ใจว่าเธอไม่เป็นอะไรเธอก็รู้เราเป็นห่วงเธอ
เธอไม่ได้เอาหน้ากากสุขสันต์ฉันมาใช่ไหมะ
แล้วทีนี้ฉันก็เริ่มจะสงสัยว่าทำไมซีอิ๊วขาวถึงได้กลายเป็นสีดำแทนที่จะกลายเป็นสีขาว อุ้ยตายไว้กรีดแม้ว่าทุกคนจะเสร็จสิ้นการผจญภัยและกำลังจะกลับมาแล้ว เร็วเข้าทำเป็นเหมือนไม่เคยมีหน้าบำบัดนะ
ใครเป็นผู้ประสบภัยเองอะไอ้เคน
โอเค
ขอต้อนรับกลับสาวรีดนมวัวร้องเหมียว
เลย
อย่าเรียกเราแบบนั้นอีกเด็ดขาด <laughs> ต้องตัวติดหนึบกับเจ้าเพี้ยนนั่นเป็นไงบ้างล่ะ
มันที่จริงก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
เอ็งอะแย่ที่สุดแล้วไอ้แจ็คไอ้เด็กเวร เอาแล้วก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการ Reaction The Amazing Digital Circus EP ที่ 3 นะ สนุกมากเลยตอนนี้มีครบทุกรสเลยนะ มีทั้งดราม่า มีทั้งเศร้านิดๆ มีทั้งโอ้น่ากลัวก็มีตลกก็มีโอ้มีครบรสเลยนะ The Amazing Digital Circus เป็นแอนิเมชันที่อาจจะต้องติดตามไปเรื่อยๆ อย่างแน่นอนนะครับ และถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ